ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะทีม SparkEnergy ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
ค่ะ อยากให้ช่วยพูดถึงผลงานสักนิดนึง เราเป็นผลงานเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อผลงานของเรานะคะ คือการทำคาร์บอนประสิทธิภาพสูงสำหรับอุปกรณ์กักเก็บพลังงาน ซึ่งทำมาจากขี้เลื่อยไม้ยางพาราเป็นเศษเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมไม้แปรรูปในประเทศค่ะ
เราได้ไอเดียมาจากไหนคะสำหรับการทำตัวโปรเจกต์นี้
เราได้ไอเดียมาจากที่ว่าการที่ประเทศเราค่ะมีไม้พาราเป็นพืชเศรษฐกิจใช่ไหมคะ แล้วในแต่ละปีนี่เหลือเศษเหลือทิ้งมากมายค่ะ ประกอบกับปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตขึ้นอย่างมากค่ะ แล้วตัวสำคัญในการที่จะช่วยในเรื่องของพลังงานรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ก็คือตัวของ supercapacitor เราก็เลยประยุกต์ทำตัวนี้ค่ะ เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบเป็น supercapacitor ของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ตอนเรายื่นโปรเจกต์นี้เข้ามาเราคาดหวังกับตัวโปรเจกต์ของทีมเรามากน้อยแค่ไหนคะ
เราเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะชนะค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเราคาดหวังว่างานของเราเนี่ยจะไปเตะตาผู้ลงทุนสักคนหนึ่งเพื่อที่จะลงทุนกับงานของเราค่ะ
อืมหลังจากนี้ทีมเราจะมีการต่อยอดในเรื่องของโปรเจกต์ผลงานเรายังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาบ้างค่ะ แล้วก็มีการต่อยอดจาก lab scale เข้าไป pilot scale เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือกำลังจะทำยังไงก็ได้ให้สามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมได้ค่ะ
จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ได้ประโยชน์หรือว่ามันได้อะไรกับตัวเรายังไงบ้างคะ
ได้เยอะมากค่ะ ขั้นแรกเลยคือพวกเราเหมือนเป็นนักศึกษาวิศวะซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราแทบจะเป็นศูนย์ค่ะ จากก้าวแรกที่เราเริ่มเข้ามาเวทีนี้ก็คือเพิ่มพูนความรู้ด้านธุรกิจขึ้นเยอะมากค่ะ จนถึงตอนนี้เราก็เข้าใจในงานของเราเพิ่มขึ้นค่ะ
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่แบบว่ามีโปรเจกต์อย่างเราและอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ในปีหน้าๆบ้างคะ
อ่าสำหรับคนที่มีโปรเจกต์ที่อยากที่จะทำแล้วก็มีความฝันที่อยากที่จะเดินนะคะ ก็สามารถมาร่วมเวที Startup Thailand League ได้ค่ะ ก็เป็นเวทีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องธุรกิจ แล้วก็ได้เจอกับนักลงทุนที่สามารถให้ข้อแนะนำกับเราได้ค่ะ
ได้ค่ะภาพรวมของปีนี้เนี่ยเราจัด Startup Thailand League มาปีนี้ปีที่ หก แล้ว ภาพรวมเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า ตัวมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้ง สี่สิบแปด มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือที่คัดน้องๆที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะเยอะมาก ฉะนั้นในปีนี้ถ้าเราดูแล้วคณะกรรมการในแต่ละภาคเนี่ยก็ตัดสินใจค่อนข้างลำบากมาก เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นทิศทางแบบนี้เราเห็นเลยว่า Startup Thailand League ที่ที่เติบโตมาทั้งหมดเนี่ยปีนี้ปีที่หกเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้น แล้วก็มีความเข้มข้นในเชิงของเนื้อหาของทีม แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ที่น้องทำเข้ามา แล้วเราเห็นว่านวัตกรรมในปีนี้มันมีความหลากหลายในหลาย ๆ มิติมากๆ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราจะบอกว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆเหล่านี้จะสามารถประกอบธุรกิจ และทำธุรกิจได้จริงจากตัว Startup Thailand League ตัวนี้นะ
จากผลงานของน้องๆในปีนี้ค่ะ ภาพรวมมันโดยรวมแล้วน้องๆเน้นหนักไปที่เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมประเภทใดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ค่ะเราจะเห็นว่าบางส่วนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเกษตรก็ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องของเกษตรกรรม แล้วเราอยากให้มี AdTech Startup มากขึ้นด้วย เพราะปัจจุบันนี้เรามีจำนวน AdTech Startup ค่อนข้างน้อยสายเกษตร นอกนั้นก็จะมีเรื่องสายของเรื่องของ Health นะที่เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตที่มันมีความเป็น healthy มากขึ้น ในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพต่างๆหรือแบบนี้ รวมถึงเรื่องของ tourism ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาหลังจากที่สถานการณ์โควิด มันเริ่มจบคลี่คลาย ก็จะมีสายเรื่องของ tourism มากขึ้น และที่สำคัญสุดก็คือสายพวกของอาหารนะกับ living lifestyle พวกนี้ค่อนข้างจะมากขึ้นด้วย ฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าน้องๆพยายามที่จะคิดโจทย์จากการแก้pain point ที่เจอขึ้นในชีวิตประจำวัน และสำคัญที่สุดก็คือตัวสตาร์ทอัพเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง มันต้องแก้pain point ให้ได้ และและสำคัญที่สุดก็คือเราพยายามที่จะเอาเรื่องของตัวการลงทุนที่เป็น Angel Investor เข้ามาในการเจอ ให้น้องๆได้มีโอกาสได้เจอกับ Angel Investor ในการลงทุนในอนาคต รวมถึงบริษัทขนาดใหญ่ที่พร้อมจะผนึกกำลังในการช่วยสำนักงานในการทำซึ่งโครงการดีๆในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นนะว่าพันธมิตรหน่วยงานที่เรามีความร่วมมือเนี่ยผนึกกำลังมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดทรัพย์ไทย ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน แล้วเรากำลังจะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้น้องๆที่มีแนวความคิดดีๆ ที่ชนะการประกวดในวันนี้ หรือที่ไม่ชนะก็ตามนะจะมีช่องทางในการเจริญเติบโต และเป็น journey ในการเป็นสตาร์ทอัพเป็นยูนิคอร์นในอนาคตของประเทศไทยค่ะ
หลังจากนี้จะมีการต่อยอดกับผลงานน้องๆยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะเรื่องของการต่อยอดนะสำคัญที่สุดก็คือที่เขาผ่านวันนี้มาได้ เราอยากจะมีแพลตฟอร์มวันนี้เราบอกว่าเป็น Startup Thailand Alpha Program ก็คือหลังจากเขาผ่านลีกมาแล้ว เราจะมีโปรแกรมในการช่วยให้เขาจดทะเบียนบริษัททำธุรกิจและเกิดได้จริง ซึ่งเดี๋ยวพี่เต้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเตรียมอัลฟาอะไรให้น้องบ้างอ่า
ครับก็จริงๆในโครงการเราก็พยายามจะมีเรื่องของอันหนึ่งก็คือการลงทุนก่อนเลยนะครับแล้วก็มี Angel Investor นะครับแล้วก็ ซี วี ซี และ Corporate เอ่อ Venture Capital ด้วยนะครับในการที่จะมาช้อปปิ้งแล้วก็มีให้เงินลงทุนกับน้องๆด้วย อีกอันหนึงคือการขยายตลาดนะครับโดยเฉพาะการตลาดเอ่อ บี ทู บี หรือกับ Corporate เองเนี่ยสำคัญมากก็เลยได้เชิญวันนี้ได้เชิญทางด้านของ Corporate ประมาณ สิบรายนะครับที่อยากจะทำงานร่วมกับ Startup อยากที่จะเป็นพันธมิตรหรือเป็น strategic partner ร่วมกับ Startup เนี่ยได้มาอธิบายว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็จะมีการ matching กันนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังต่อยอดจากตัว Startup Thailand League ทุกๆ ปีก็คือว่า หนึ่ง จะตั้งธุรกิจได้จริง แล้วก็สามารถได้รับการลงทุนแล้วก็ขยายตลาดได้ครับ
อยากให้แสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลรวมถึงให้กำลังใจน้องๆทีมที่เหลือที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วย
นะคะ นะคะ เอาง่ายๆนะคะอยากให้น้องๆกำลังใจน้องๆที่เข้าร่วม Thailand League ทั้งประเทศนะคะว่าคุณได้แสดงศักยภาพของความเป็นตัวตนของสตาร์ทอัพที่อยากเป็นผู้ประกอบการแล้วแต่ถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่ผ่านเข้ามาถึงรอบ สิบสี่ ทีมไม่ต้องสำคัญนะสำคัญที่ว่าความตั้งใจจริงของน้องยังอยากจะทำอยู่ไหมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับพันธมิตรยินดีจะช่วยน้องๆทุกคนให้สู่ความฝันส่วนน้องๆที่ชนะเลิศในวันนี้ทั้งสามทีมแน่นอนสุดเราเฝ้าตั้งตารอว่าคุณจะจดทะเบียนบริษัทเมื่อไหร่คุณจะเข้ามาขอทุนเราเมื่อไหร่และเราจะช่วยหาตลาด partner และเติบโตได้อย่างไรฉะนั้นสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและพวกเราทุกคนพร้อมที่จะรองรับแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆจนกระทั่งน้องๆกลายเป็นยูนิคอร์นในอนาคตค่ะ
ฝากถึงน้องๆเลยค่ะอวยพรน้องๆแสดงความยินดีเลยค่ะ
ครับ ก็อยากจะให้น้องๆได้ใช้ทางด้านของ Startup League เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่จุดสุดท้ายเราอาจจะมาส่งเสริมต่อนอกจาก NIA เองแล้วเราก็ยังมีหน่วยงานพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ DEPA เองหรือทางด้านของ TEDFund เองที่พร้อมจะช่วยเหลือให้น้องได้เริ่มต้นได้จริงนะครับอยากจะให้เป็นกำลังใจกับน้องๆแล้วก็คิดว่าเราอยากจะเห็นโอกาสที่น้องๆได้เติบโตและเราพร้อมจะผลักดันตลอดไปก็เป็นกำลังใจให้ครับ